โอเคครับ เดี๋ยววันนี้มาเอาใจสายเกมเมอร์ฝั่ง พี ซี กันบ้างนะครับก็ซึ่งก็เป็น gaming gear นะครับพวกอุปกรณ์เมาส์คีย์บอร์ดนะครับซึ่งวันนี้ผมมีเป็นคีย์บอร์ดจากทาง Ducky นะครับหรือว่าเขาเรียกว่าเป็ดโมฮอคนะครับสัญลักษณ์ก็ประมาณนี้นะครับเป็นรุ่น one two นะครับ Horizon นะครับ เดี๋ยวลักษณะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้ครับผม โอเคครับ ก็มาดูกันต่อแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ด gaming gear นะครับ ก็เอาไว้เล่นเกมนั่นแหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าตารูปร่างกล่องนะครับ เป็นรุ่น one two นะครับ เป็นของยี่ห้อ Ducky นะครับ Ducky Channel นะครับขนาดนะครับ dimension อยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ คูณกับ หนึ่ง สามห้า สี่สิบ นะครับ ก็คือ ยาวประมาณนี้กว้างแล้วก็สูงของคีย์บอร์ดนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งโลนะครับ interface จะเป็น ยู เอส บี นะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งเป็น ยู เอส บี เสียบกับ คอมพิวเตอร์นะครับ โน้ตบุ๊กอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ แล้วก็เป็นของหิ้วเข้ามาจึงไม่ไม่มีประกันนะครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วกันนะครับ ดูรายละเอียดกันภายในกล่องว่า มีอะไรให้บ้างนะครับโอเคครับเปิดกล่องขึ้นมานะครับ ก็ ลักษณะแพ็กเกจก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนกับของมือหนึ่งเลยนะครับอ่าก็มีเป็น กล่องพลาสติกแบบนี้นะครับ ซึ่ง Ducky ก็จะ เป็น ลักษณะพิเศษของมันนะครับ ก็คือยี่ห้ออื่นอาจจะไม่มีเอาไว้ครอบ กันฝุ่นเวลาเราเล่น เสร็จแล้วอะไรมานี้นะครับอืมก็จะฝุ่นไม่เข้านะครับ แล้วก็มีอ่าแพ็กเกจเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับ มาอยู่ในซองของ ซองพลาสติกลักษณะขาวขุ่นนะครับ เห็นไหมก็เป็นเป็นเสียง clicky นะครับของ อ่าคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็น blue switch นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องก่อนนะครับ ก็มีเป็น อ่า user manual นะครับอ่า บอกการใช้งานต่างๆ เป็นภาษา ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษผสมกันนะครับ ก็จะเป็นบอกพวก อ่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะครับ ของตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ นะครับ Display Mode อะไรพวกนี้นะครับ ก็เอาไว้ศึกษากัน แล้วก็ตัวนี้เป็นใบ ลักษณะเป็นใบรับประกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นของหิ้วมาก็จะไม่ไม่มีประกันนะครับ อ่าพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสาย อ่าสาย connector นะครับอ่าแกะให้ดูเลย อ่าเห็นไหมฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เสียบเข้ากับคีย์บอร์ด ฝั่งหนึ่งเป็น อ่า ยู เอส บี เสียบเข้ากับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โน้ตบุ๊กก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลย ต่อมาเป็น Keycap นะครับ ที่เป็น Keycap ตัว เสริมนะครับเขาเรียกเป็น Keycap ซึ่ง Mechanical Mechanical Keyboard พวกนี้ก็จะสามารถเปลี่ยน Keycap ได้นะครับ อ่าประมาณนี้เลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น Keycap Cooler นะครับ หรือว่าเป็นตัวตัวดึง Keycap นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดู อ่าตัวนี้อุปกรณ์ครบกล่องนะครับ นี่ keycap cooler ยัง มีความสวยงามนะครับ มีสัญลักษณ์เป็ด Mohawk ด้านหลัง แล้วก็มี ความเป็น gaming อะนะครับ คีย์บอร์ดทั่วไปที่ไม่ใช่ mechanical เขาก็จะไม่แถมมานะครับโอเค เดี๋ยวผมเก็บกล่องลงไปก่อน โอเคนะครับ อุปกรณ์เสริมก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ สายนะครับ แล้วก็เป็น พวก user manual นะครับ ไกด์ เก็บไปนะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่ไฮไลท์นะครับ ก็คือตัว คีย์บอร์ดนะครับ นี่ สี แบบนี้เลยนะครับ สวยนะครับ เป็น สีม่วงนะครับ ตัวเคสเนี่ยเป็นสีม่วงแล้วเป็นพลาสติกนะครับ เป็น วัสดุพลาสติกขอให้ดูนะครับ นะครับ มีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ ซึ่งเป็นมือสองแต่ว่าอันนี้ก็คนเก่าเขาใช้มา ดูแลดีนะครับ ฝุ่นแล้วก็พวกปุ่มอะไรพวกนี้ยังไม่ลอกนะครับโอเคเดี๋ยวดูรอบๆนะครับ ด้านหน้าก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่เป็นไซส์ สิบ keyless นะครับ ก็คือจะตัดพวก numpad ไปนะครับเขาเรียกว่า คีย์บอร์ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือ ด้านหน้าของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ด้าน ด้านล่างก็จะประมาณนี้ครับ เป็นกรอบพลาสติก อ่า ด้านบนนะครับ มีเป็น อ่าสัญลักษณ์ Ducky one two นะครับ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวโฟกัสให้ดูก่อน นี่ครับ Ducky one two สวยงามนะครับ สีเหลืองตัดกับสีม่วงเนี่ยเป็นอะไรที่ดูดีนะครับ ด้าน ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของตัวคีย์บอร์ดหรือว่าด้านฐานก็จะมีเป็น ขานะครับ เอาไว้ปรับระดับความสูงนะครับ ปรับได้สองระดับ ตัวนี้แล้วก็มีเป็น feet นะครับ เป็น ยางกันลื่นนะครับ ตัวนี้เป็นจะมีช่องเก็บสายด้วยนะ เสียบสายนี้แล้วเราก็ดึงไปนะครับ เข้าร่องตัวนี้เพื่อไม่ให้เกะกะ นะครับโต๊ะของเรา ตัวนี้มัน dip switch นะครับ เอาไว้ปรับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็ต้องไปดูที่คู่มือ แล้วก็มีเป็นเพจอลูมิเนียมนะครับ นี่ตัวนี้เป็น บอกข้อมูลนะครับ Ducky one two นะครับ บอก serial บอก อ่าตัวข้อมูลคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้คือ ลักษณะคีย์บอร์ดด้านด้านหลังนะครับโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็น blue switch นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูแล้วกันนะครับ blue switch นี่ครับ blue switch ลักษณะการกดจะเป็น clicky นะครับ clicky กดก็จะมีสองจังหวะแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เสียงกดจะประมาณนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้จะตัด numpad ออกไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมลอง ลองกดให้ดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็ ฟังเสียงดูนะครับว่า มัน เสียงยังไงนะครับ แล้วก็ การใช้งานดีไหมนะครับ ตัวนี้ผมก็จะรีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจหรือว่า อยากเอาไปเล่นเกมนะครับคอมพิวเตอร์ก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ สภาพสวยนะครับ อยู่ในประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ตัวคีย์บอร์ดก็จะมีพวกฝุ่นพวกอะไรอย่างนี้เล็กน้อย นะครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาในเพจ Facebook ครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมนะครับ ส่วนใครที่รอ เกม พี เอส พี อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ